หน้าแล้งปีนี้ ได้ข่าวแฟนพี่เธอสุขสม อ่ะ ร้องเลยตี้นะคะเด้อ เอ้ย มานั่งเฝ้าระวังวัวเหมือนเดิมค่ะเด้อ พวกนางอยู่นู่น เอ้า กลับมาหน้าป้าน้อยได้ยังไง กลับไปกลับ เห็นไหมหน้าแล้งบ้านป้าน้อย แห้งแล้งหมด ป้าน้อยนั่งอยู่ใต้ต้นผักฮี้ มันมีผักเหือดกับผักฮี้นะ ต้นก็สวยสวยเหมือนต้นไทรเลยค่ะ ป้าน้อยก็เอางานมาถักมานั่งนะ ท้องทุ่งนา แห้งแล้งไปหมด ลำไยก็ 50-50 ปี๋นี้ ลำไยป้าน้อย ป้าน้อยขี้เกียจเดินไปนะ ต้นลำไย ส่วนมากจะผลิใบ 50% ติดช่อดอก แล้วก็ติดช่อใบ ติดใบ ผลิใบ สระน้ำก็เหลือเท่านี้ 20% นะมั้ง เพื่อนๆ เอาปลามาปล่อยเนาะ มีปลานิล ปลาดุก มีลูกมันด้วยนะ ทางขึ้นดอยป้าน้อย อาหารมื้อกลางวันค่ะ ก่อไฟแล้วก็เอามันขึ้นผิงไฟ ดำ ดำขะลึเลยฮะ ผิงไฟหรือเผาไฟก็ไม่รู้ ดูดิ แต่ข้างในมันดีทานได้นะ ป้าน้อยรอมันเย็น อยู่นู่นอีกนิดหน่อย อาหารเย็นและอาหารกลางวันค่ะ หลังจากเลิกเลี้ยงหมูแล้วป้าน้อยก็ลันลา มานั่งเล่นริมสระดูวัวป้าน้อย เห็นอยู่ตั๋วนึ่ง เห็นเจ้าไพหวาน แม่เขาลับๆ แม่เขาเห็นลิบๆ อยู่ แม่เขาบัง ต้นไม้บัง เห็นไหมวะ เห็นไหมเนาะ มือก็ดำดำป้าน้อย ไหนเนี่ย ไหนดูดิ มือป้าน้อยก็สั่นๆ ไหนเนี่ย นั่นแล้ว เหลือสองตั๋ว เลี้ยงเป็นร้อยก็เสียเวลาเท่ากัน เลี้ยงสองตั๋วก็เสียเวลาเฝ้าเท่ากัน ตอนเจ้าไผ่หวานมันออกลูกเนี่ยนะ แม่เขาท้องกำหนดคลอดวันที่ 1 กันยานะ เคยเล่าให้ฟังเนาะ เลยไป 24 วันถึงจะได้เจ้าไผ่หวาน ตอนนี้ก็เหมือนกัน ท้องที่สองเนี่ย คุณหมอบอกว่า กำหนดคลอด 9 กุมภา 67 ป้าน้อยก็นับให้มันเลยไป 24 วัน ก็จะมาประมาณวันที่ 5 ที่ 6 มีนานี่เนาะ ที่จะถึงนี่เนาะ ช่วงนี้ก็เลยต้องนั่งเฝ้าเขา เฝ้าระวังไว้ก่อน มันทำท่าท้องมา 7 เดือนเนาะ พอเดือนที่ 8 มาลูกมันวิดขึ้นแม่มัน แม่มันวิดขึ้นลูกมันอะไรเงี้ย เหมือนมันจะติดสัดอะ ป้าน้อยก็เลยไม่แน่ใจ เอ๊ะ ไอ้ที่มันท้องมา 7 เดือนมันจะมีหรือไม่เนาะ อะไรเงี้ย บางวันมันก็ท้องโยอยู่นะ บางวันมันก็ท้องแฟบ ก็เลยไม่เข้าใจมันว่ามันจะมีหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าลูกมันติดสัดขึ้นแม่มัน ซึ่งแม่มันก็ไม่บวมอะไรนะ ก็เฉยๆ เนี่ย วันนี้ก็เหมือนกัน เกิดอาการติดแม่แจเลย แม่อยู่ไหนก็อยู่นั่น ป้าน้อยอยู่ห่างๆ ดู ลมดีดี ลมดีดี เนี่ยป้าน้อยชอบต้นเนี่ย เนี่ยป้าน้อยมานั่งอยู่เนี่ย แม่บอกต้นผักฮี้ ต้นเขาเหมือนต้นไทร ป้าน้อยก็เฝ้านะ จะกินยอดแก เฝ้าทุกวัน เผลออีกทีนึง ไม่เมี้ย ใบแก่หมดค่ะนี่ มันจะลม มันจะมีลมโวยโวยน่ะ <laughs> เหมือนฝนจะมาอะไรอย่างเงี้ย คืนวันก่อนนั้นได้ยินเสียงฟ้าคำราม ฟ้าร้องเบาๆ คลื่น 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 อะไรเงี้ย แล้วก็มีเสียงเขียดตอนเย็นๆ เนาะ ใกล้ๆ ค่ำ แอมแอมออมออม แอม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 ออมออม อะไรเงี้ยนะ เขาจะร้องเรียกฝนหรือเปล่าเนาะ เนาะ ก็เป็นความหวังอยู่นะ ซึ่งลำไยช่วงนี้นะ ถ้าฝนมาช่วยก็ดีมากๆ นะ เพราะบางต้นเขาก็บาน ดอกลำไยบานแล้วผึ้งก็มาละ ป้าน้อยเจอไปสองกลุ่มแล้วเนาะ วันก่อนนะกลุ่มหนึ่ง เมื่อวานนี่กลุ่มหนึ่ง เหมือนกับว่าแมลงพวกนี้มันจะรู้นะว่าเวลาดอกลำไยบานเนี่ย เขาจะอพยพมาอยู่ในสวนป้าน้อย นี่ฝั่งน้อง นี่ อันนี้ต้นสักป้าน้อย นี่ทุ่งนาป้าน้อย ไม่ได้ปลูกข้าวละ เหลือแต่เถาวัลย์เอาไว้ให้วัวกิน นี่ฝั่งป้าน้อย ป้าน้อยนั่งแผนไป เจอตัดเจออะไร อุ้ย ดูใบไม้ใบหญ้าเนี่ย หมดเขต หมดเวลาเผาแล้ว น้อยมาก่อไฟเผามันนะ มันจะลามไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องจัดการ นู่น นู่น นางใหม่ออกมาแล้วนู่น เห็นไหม นั่นแม่เขา แม่เขาตัวสีขาว เห็นไหมล่ะ ดู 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 มันซนกว่าข้าเนอะ กระโจนลงนานู่นแหละ ไผ่หวานเนื้อตั๋วสี เม็ดมะขามไหม้ <laughs> จะดำก็ไม่ใช่ จะแดงก็ไม่ใช่ กลายเป็นดำไปแล้วมั้งเนี่ย ป้าน้อยว่าจะขายแล้วนะ แต่เพื่อนป้าน้อย เพื่อนคนเลี้ยงวัวเหมือนกันบอกว่า มันหล่อดีนะ ขายตั๋วไหน โอ้ ตั๋วลูกเหรอ วะ ขายทั้งคู่เลยไงเนาะ โอ้ มาไอ้นั่นมันหล่อดีนะ วะ เอา ตกลงเพื่อนไม่ให้ขายอีก ก็คิดอยู่นะเนี่ย วันที่ 5 ที่ 6 ถ้ามันไม่มีลูกจะขายทิ้งหรือเปล่าเนาะ หรือจะเลี้ยงเป็นหมู่ไปอย่างเงี้ย นู่นน่ะเห็นไหม บนสุดน่ะมันเป็นต้นสัก เป็นป่าสงวนเนาะ ไฟไหม้มันซะ ไฟไหม้เข้าไปสามรอบแล้วมั้งนะ สันกลาง บ้านป้าน้อยเรียกว่าสันกลาง ตี้เห็นลิบๆ นู้น มันเห็นหรือเปล่าเนาะ ไม่เห็น หมอกอะไรบังหมด หมอกควันบัง จะเป็นสันเขาตะนาวศรี ป้าน้อยก็นั่งก๊อกแก๊กงอกแงกของป้าน้อยไป เอางานมาทำด้วยเนี่ย ไหนแล้ววะ งานมาทำ ถักใยกัญชงเสร็จไปตัวหนึ่ง ขอเบิกเจ้านาย เจ้านายโอนให้ละ แต่ยังไม่ถึง งานยังไม่ถึงเขา เดี๋ยวเย็นนี้หนูจะไปส่งนะจ๊ะแม่ เมื่อวานนี้ลูกน้องบอกว่างานเสร็จไปสองชิ้นว่ะ เงินก็บ่มี ก็เลยบอกเขาว่า ขอเบิกก่อนได้ไหม ป้าน้อยจะไว้ให้เด็ก พอดี พอดี พอดีเพื่อนป้าน้อยซื้อไม้ไผ่เนาะ แกซื้อลำละ 30 ไผ่ เขาเรียกไผ่อะ บ้านป้าน้อยเรียกว่า เนี่ย ไม้ไผ่หม่น ซางหม่นอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเอาไปทำนั่งร้านมั้ง พี่เขาจะสร้างบ้านอะไร เพราะว่าเขาซื้อ ตกลงก็ว่าจะเอาสัก 20 ลำ ก็จ่ายมาก่อนแล้ว ป้าน้อยขอเขาก่อนละ 600 เนาะ ลำละ 30 ถ้าตัดเกินยังไงจะแวะเอาตังค์ขึ้นไปให้นะ เมื่อวานเพื่อนก็มาเอาให้ ก็เลยได้เงินส่วนนั้นแหละไปให้น้า 200 ที่จริงเขาถักผ้าชิ้นหนึ่ง 120 สองชิ้นก็ 240 เนาะ ป้าน้อยเลยติดเขาไว้ เออ ชิ้นละ 110 สองชิ้นก็ 220 เนาะ ติดน้าไว้ 20 อีก 100 หนึ่งป้าน้อยก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ทานก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยหนึ่ง ให้เพื่อนๆ ถุงหนึ่ง แล้วขนมถุงหนึ่ง เหลือ 20 เออ แล้วพอดีเด็กที่บ้านแม่ ที่ทางบ้านคิดอะไรนะ บ้านป้าน้อยเขาเรียกว่าป๊อกคิด ป๊อกก็คือเป็นส่วนๆ ไปอะ บ้านป้าน้อยเขาจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ อันนั้นไหล่หน้า ไหล่หน้าก็คือฝั่งน้ำ หัวฝายก็คือฝั่งที่ติดฝายน้ำแล้วนะ บ้านกลาง สันกลางก็คือบ้านป้าน้อยอยู่ข้างล่าง ที่ป้าผันเช่าเหล้าตอง ที่ป้าน้อยอยู่นี่ก็มันก็จะเป็นระหว่างบ้านอ้อยกับปางแหว อยู่ตรงข้ามกับน้ำตกแม่สาเนี่ยเนาะ ป้าน้อยอยู่เลยนะ ทีนี้แม่ก็โทรมาตอนป้าน้อยทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ บอกว่า น้องข้างบ้านแม่น่ะ เขาถูกรถชนว่ะ ไปกับสามพ่อแม่ลูกนะ ลูกถลอกนิดหน่อย แฟนขาหัก แต่เขาเสียชีวิต รถตู้ชน อยู่ตรงไหนนะ ตรงอะไรวะ ตรงสะพาน ที่จะขึ้นไปน้ำตกแม่สา สายใหม่อะ สายเก่ามันอยู่ทางใต้เนาะ สายใหม่มันอยู่ทางเหนือนี่เนาะ โอ้ย น่าสงสาร ป้าน้อยไม่ได้ไป ให้เพื่อนๆ ไปช่วยงาน เหลือ 20 เมื่อวานเพื่อนๆ ก็ขอไปเป็นทุนซะ โอ้ ประมาณนั้นอะ นี่เห็นไหม สระน้ำ ป้าน้อยคิดๆ อยู่เนี่ย ว่าจะเอาไอ้ยอมายกยอปลา คิดไปคิดมาก็กลัวบาปนี่ นั่งมองน้ำนี่ แต่ปลาไม่เยอะนะ ตอนเย็นๆ มันวิดต๋อมวิดแต๋มอยู่ ป้าน้อยเอาไอ้ตำข้าวให้มันใส่กระสอบวางนู่นเห็นไหม ใส่กระสอบวาง เย็นๆ มาก็เอาโปรยให้มันกิน พวกกุ้ง พวกปลามันก็ออกมาต๋อมๆ แต้มๆ ตอนนี้มันร้อนนะ หลบๆๆ อยู่ มีเท่านี้แหละ มาเล่าสารทุกข์สุขดิบให้ฟังว่าบ้านป้าน้อยเชียงใหม่น่ะ อากาศเป็นอย่างนี้เนอะ ดูดิ ภูเขาไม่เห็นเลย หมอกควันบังหมดเลย เขาไม่ได้เผาหรอก แต่เขาแอบจุดกัน ภูเขาโล้นหมด ภูเขามีแต่ต้นไม้แล้วใบหมด หน้าแล้งอะเนาะ ไฟไหม้ ไฟ ไปเลยเด้อ วันหน้ามาใหม่ บ๊ายบาย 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 จุ๊บจุ๊บ โอ้ย เห็นแต่มืออะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บค่ะ คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึง FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ